ในที่สุดวันนี้ที่รอคอยของมีนาก็มาถึงครับทุกคน ผมกำลังจะบอกว่าวันนี้มีนามีเพื่อนเล่นด้วยแล้วนะครับ ผู้โชคดีวันนี้ก็คือลุงแทนครับ ควานใจดีของหนู ลุงแทนซึ่งเป็นทุกอย่างให้หนู ลุงแทนเคยบอกใครๆไว้ว่าสูตรสำเร็จในการเอาชนะใจของมีนาได้ก็คือต้องตามใจมีนา แล้วก็ได้ผลจริงๆครับ วันแรกๆช่วงนั้นลุงเนี่ยตามใจมีนาจะทำอะไรกับลุงก็ได้ เล่นเอาเราทุกคนเนี่ยต้อง save ลุงแทน แต่ช่วงนี้ลุงแทนก็รู้ทัน เพราะว่าเธอขยันเล่นแรงมากๆ ลุงแทนไม่ใช่วัยรุ่นแล้วครับทุกคนต้อง save แรงไว้หน่อย ก็เลยไม่ได้เข้ามาเล่นกับมีนาในคอกหลายวันแล้วล่ะ อีกไม่กี่เดือนลุงแทนก็จะเกษียณแล้ว หลังจากเกษียณก็ยังไม่รู้เลยว่าลุงแทนยังจะมีโอกาสอยู่ดูแลหนูได้อีกไหม รอดูก็แล้วกันนะครับทุกคน เอาเป็นว่าวันนี้ช่วงนี้ก็ดูลุงแทนกับมีนากันไปต่อเลยนะครับ เรามาดูกันว่าเด็กมีนากับลุงแทนเนี่ยเขาจะสนุกกันแค่ไหนครับ มาดูเลยครับ
เดี๋ยวก่อนค่ะพี่แอดก่อนจะไปดู มีนาขอพูดความรู้สึกให้ฟังก่อนค่ะ มีนาดีใจมากที่สุดในโลกเลยค่ะพี่แอด อยู่ดีๆวันนี้ลุงแทนไม่ save ตัวเอง และก็มาเล่นกับมีนา มีนาไม่ทันตั้งตัวเลยค่ะพี่แอด คิดมุกที่จะเล่นกับลุงแทนไม่ทันเลยค่ะ เสียดายจัง ก็เอาแบบว่าเท่าที่มีนาเล่นได้ก็แล้วกันนะคะ ถ้าเบาๆไป มีนาขอโทษทุกคนด้วยนะคะ
อย่างเธอมีคำว่าเบาๆเป็นด้วยเหรอ
พี่แอดกำลังพูดกับสาวน้อยรูปงามนามเพราะที่ชื่อมีนาอยู่นะคะ ตัวนี้จะเป็นทุกอย่างให้ทุกคนได้เลยค่ะ
โอเคค่ะ สาวน้อยรูปงามนามเพราะชื่อว่ามีนา ก็เป็นคลิปที่น่ารักของลุงกับหลานเลยนะครับสำหรับวันนี้เราจะเห็นได้ชัดนะครับว่ามีนาค่อนข้างติดลุงแทนมากจริงๆครับเพราะลุงแทนสร้างมิตรภาพไว้กับมีนา มากๆเลยเชียวละครับที่เราเห็นนะแค่ด้านเดียวเองนะครับยังมีเรื่องราวอีกมากมายที่ลุงแทนทำให้มีนาประสบการณ์ของลุงแทนเนี่ยมีเยอะแยะมากมายมีเด็กช้างผ่านมือมามากมายเพราะฉะนั้นเรื่องของการดูแลเอาใจช้างแบบนี้ยกให้ลุงแทนได้เลยนะครับลุงเขาจัดการได้ลุงแทนเอาอยู่ครับ มาดูคลิปความสุขอีกด้านของมีนากันครับ มีนากับลีลาการอ้อนแม่แสนดีของเธอ ช่วงนี้เนี่ยฮอตจริงๆครับ เธออ้อนแม่ของเธอทุกวันนะครับ ขอบอก ทำตัวติดกันอย่างกับปลาท่องโก แม่เขาเดินไปไหน มีนาก็วิ่งไปหาแล้วก็กลับมาวิ่งเล่นต่อ อาการแบบนี้เราเรียกได้เลยนะครับว่าเด็กเขาเริ่มติดแม่แล้วจริงๆ อ้อนซะหน้าฟาดก้นจริงๆครับ
กล้าฟาดเหรอคะพี่แอด แม่หนูดุนะ มีทั่วประเทศด้วย
ไม่กล้าหรอกค่ะ พี่แอดก็พูดไปงั้นๆแหละ
คิดไว้แล้วเชียวพี่แอดเนี่ย หยองแน่ๆ
หย่องไว้แหละดีแล้ว จะได้ไม่โดนแม่แม่หนูดุครับมีนา พี่แอดน่ะกลัว มาดูเรื่องนี้กันต่อดีกว่าครับ ว่ากันด้วยเรื่องของการหยิบหญ้ามาเป็นกอบเป็นกำ แล้วก็ใส่ปากเคี้ยวให้เราดูเพลินมากๆ เห็นแล้วใจฟูมากครับ มีนาครับ หนูเก่งมากๆเลย หนูทำได้ยังไงอะคะ
พี่แอดดูให้จบก่อนสิคะ
อ้าว แล้วคายออกมาทำไมล่ะครับ
หญ้าติดคอค่ะพี่แอด ร่างกายของมีนาเนี่ยเขาบอกว่าทีละเส้นสองเส้นที่เหลือเนี่ยให้กินทิพย์ค่ะ
โถเอ้ย หยิบเข้าปากหนึ่งกำ แล้วค่อยๆล้วงออกมาให้เหลือหนึ่งเส้น เฮ้อ ทำไปได้ เป็นเด็กที่อยู่เป็นจริงๆนะครับ สำหรับน้องมีนาของเรา ถึงน้องจะกินกินเล่นๆแบบนี้ จริงๆเขาเริ่มกินหญ้าเป็นแล้วนะครับ เพียงแต่ว่าเขาติดเล่นมากไปหน่อยเท่านั้นเองครับ โลกของเด็กก็ไม่ได้มีอะไรซับซ้อนมากมายหรอกครับ เขาอยากทำอะไรเขาก็ทำ ดูสิ กินหญ้า ดูสิครับ กินหญ้ายังไง ให้หญ้าเต็มหลัง ขอบคุณหมอลุงควานพี่ควานทุกท่าน จากคชบาลลำปางที่ดูแลน้องอย่างดีมีแต่ความสุข ขอบคุณพี่ต้าครับที่ส่งคลิปน่ารักรายวันให้สมาชิกได้รับชมกัน ขอบคุณมากๆเลยครับ